นอกจากการจัดการความคิดนะครับ สามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ ในการรักษาโรคซึมเศร้าอีกแบบหนึ่งนะฮะก็อย่างเช่นเป็นการจัดการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ เรารู้สึกเศร้าเพราะว่ามันเหงานะครับ เพราะว่าแบบ แฟนก็เพิ่งเลิกนะแฟนก็ไม่มีเพื่อนก็แต่งงานหมดแล้วนะครับ หมาหรือแมวก็เพิ่งเสียชีวิต นะครับ พ่อแม่ก็ดูแลตัวเองได้นะครับ บางทีมันก็เศร้ามันก็เหงา นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่วงจรซึมเศร้าอย่างที่คลิปที่แล้วพูดนะครับ ว่ามันโทษตัวเองไม่อยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข นะครับ ง่ายๆอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนความคิดนะครับไปเป็นว่าเราจะจัดการความเหงานี้ยังไง นะครับ อย่างเช่นเรานัดกินข้าวกับเพื่อนทุกสัปดาห์ ขอเวลาเป็นแบบ schedule เลยนะครับ หรือว่าออกไปทำกิจกรรมเข้าสังคมบางอย่างที่เราไม่เคยทำนะครับ เพื่อหาเพื่อนใหม่นะครับ แต่เอ๊ะซึมเศร้าจะคิดให้คุณนะฮะว่า เพื่อนจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เพื่อนจะมากินกับเราหรือเปล่านะครับ ออกไปข้างนอกแล้วคนจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เราจะดูเป็นตัวตลกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ อันนี้เป็นความคิดของโรคซึมเศร้านะครับ เราจัดการความเหงา เพราะว่าเรา ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อจัดการปัญหาตรงนี้นะครับ ซึมเศร้าจะคิดให้เราเสมอว่าเราคิดลบกับตัวเอง คนอื่นจะไม่ชอบเรานะครับไอ้ช่างมันนะครับ เราลองจัดการความเหงา ด้วยการปรับเปลี่ยนความคิดประมาณนี้นะครับ อาจจะพอช่วยได้นะครับ ก็ถ้าใครเคยลองทำแบบนี้แล้วผลเป็นยังไงลองแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ